ผมชื่อต้น ผมอาศัยอยู่ในเมืองที่ทันสมัย แต่แทบหายใจไม่ได้
เมื่อก่อนอะที่ตรงเนี้ยบรรยากาศมันดีกว่านี้นะเพื่อน
ไม่หรอก
พวกนายไม่รู้สึกกันหรอว่าช่วงนี้เราหายใจกันลำบากมากขึ้น
<coughs> ทำไงได้ล่ะ เมืองเราก็เป็นแบบนี้แหละ นายโอเคไหมเพื่อน
โอเคเพื่อน เดี๋ยวก็หายดี เออรู้สึกช่วงนี้หายใจไม่ค่อยออกเลย
เพื่อน เราไม่เคยฟังในสิ่งที่ต้นเคยพูดเลย
แต่เราทำให้มันดีขึ้นได้นะเพื่อน
เอส ดี จี สาม สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี การป้องกันตัวเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เอส ดี จี three Good Health and Well-being Protecting yourself from พี เอ็ม two point five Dust.
Eh, awe gua akan meh tek.
อ๋อ
Ini Yo learning go to dek rebak. Kabuk kabuk P M satu ha.
อ๋อเด้อ
Jaga diri tek. Jaga diri lakar kita. Demo boleh.
Wear a mask. Use an N ninety-five or high-rated mask to filter out harmful particles.
เอส ดี จี สิบเอ็ด เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน สร้างพื้นที่สีเขียวและลดมลพิษ เอส ดี จี eleven Sustainable Cities and Community Creating Green Space and Reducing Pollution.
ต้นเคยบอกเสมอว่าต้นไม้ทำให้ทำให้ทำให้เราได้หายใจ งั้นเรามาทำให้มันเป็นจริงกันเถอะ
Trees help purify the air.
เอส ดี จี สิบสาม การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การลดมลพิษจากยานพาหนะและขยะ เอส ดี จี thirteen Climate Action Reducing Pollution from Vehicles and Waste.
ปีที่แล้ว
ถ้าพวกเราลดการช่วยกันลดการใช้รถเมืองของเราจะสะอาดขึ้น
ต้องดี
Just by everyone working together, the world becomes a better place.
ما هي العادات الصحية؟ الأول، ممارسة الرياضة بالانتظام مثل المشي أو الجري. الثاني، النوم مبكرا وحصول على قسط الكافي من الراحة. الثالث، غسل اليدين بانتظام لحماية من الأمراض. الرابع، ارتداء الكمامة عند الخروج من المنزل في كل مرة.
อย่างน้อย เราก็ได้ทำให้โลกมันอยู่ขึ้นแล้วนะ อย่างที่ต้นเคยบอกไว้